สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปเฉลยแบบฝึกหัดนะครับ ประจำวันอังคารที่ 30 พฤศจิกายน 2564 นะครับ เรายังอยู่กันในเรื่องเดิมนะครับ นั่นก็คือการแสดงจำนวนนับ 11 ถึง 20 นะครับ ในรูปของความสัมพันธ์จำนวนแบบส่วนย่อยแล้วก็ส่วนรวมนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับเราจะเริ่มข้อ 2 ใหญ่กันนะครับ อ่านโจทย์เลยนะครับ ข้อ 2 ใหญ่นะ ข้อ 2 ใหญ่ เติมตัวเลขแสดงจำนวนในวงกลมให้ถูกต้อง และโยงเส้นจับคู่กับรูปที่มีจำนวนเท่ากันนะครับ เดี๋ยวทีนี้เรามาดูนะครับ สิ่งที่นักเรียนจะต้องทำคือต้องเติมตัวเลขลงในวงกลมก่อนนะครับ และส่วนถัดไปก็คือต้องโยงเส้นให้ถูกต้องด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะต้องทำอย่างไรนะครับ แต่ว่าอย่างแรกนะครับ คุณครูอยากให้นักเรียนนับนะครับ รูปภาพในช่องสี่เหลี่ยมนี้ก่อนนะครับ ว่ามันมีจำนวนทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ มาช่วยกันนับเลยนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 นะครับ เรานับได้ทั้งหมด 16 ใช่ไหมนะครับ ให้นักเรียนเขียนเป็นตัวเลขเล็กๆเอาไว้นะครับ ว่าเรานับได้ 16 นะครับ 16 มี 1 กับ 6 เนาะนะครับข้อถัดไปนะครับเรามานับพร้อมกันนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 และ 14 นะครับ สรุปแล้วนะครับ ข้อ 2 ที่เป็นรูปสามเหลี่ยมอันนี้นะครับ ได้เท่ากับ 14 นะครับ ถัดไปเป็นวงกลมนะครับ สีแดง สีชมพู แดงๆ ม่วงๆ แบบนี้นะครับ นับเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 นะครับ ใส่เลข 19 เล็กๆเอาไว้นะครับ 19 นะครับ เวลาโยงเส้นจับคู่จะได้ง่าย รูปหัวใจนะครับ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 นะครับ เรานับได้ 18 นะ สุดท้ายนะครับ ข้อสุดท้ายก็คือนะครับ อันนี้เป็นรูปนะครับ สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะ แบบนี้เขาเรียกว่าสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะครับ นักเรียน เรามานับกันเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 13 14 15นะครับเรานับได้15ใส่เลข15ไว้นะครับตัวเล็กๆทีนี้มาดูนะครับในรูปแบบของความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยและส่วนรวมนะครับเมื่อเรานะครับมาเขียนในรูปแบบของสัญลักษณ์รูปภาพนะครับเขาแบ่งไว้ให้นักเรียนแล้วนะครับ จำนวนทั้งหมดนะครับที่เรานับไว้นะครับมันจะมาอยู่ในช่องนะครับช่องใหญ่ๆช่องนี้ช่องเดียวนั่นก็คือส่วนรวมเดี๋ยวขอย้อนหน่อยนะครับส่วนย่อยกับส่วนรวมนักเรียนดูไปแล้วในคลิปวิดีโอนะครับของวันอังคารที่แล้วถูกต้องไหมครับอันนี้นะวงกลมที่มีวงเดียวอันนี้นะครับเรียกว่าส่วนรวม แต่ถ้าแยกมีขาออกมานะครับเป็นจำนวนที่แยกออกมานะครับ2จำนวนใช่ไหมแบบนี้เรียกว่าส่วนย่อยนะครับ นะครับนักเรียนเข้าใจแล้วใช่ไหมเพราะว่านักเรียนดูคลิปวิดีโอไปแล้วนะครับนักเรียนจะสังเกตได้ว่านะครับจำนวนนะครับที่เรานับได้ทั้งหมดเนี่ยมันจะเท่ากับส่วนรวมทั้งหมด นะครับทีนี้คุณครูอยากให้นักเรียนใส่จำนวนที่เป็นส่วนรวมทั้งหมดก่อนข้อไหนที่มีแล้ว นะครับ นักเรียนก็จะได้ไม่ต้องเติมตัวเลขที่ มันซ้ำกันลงไปนะครับจะได้ตัดไปทีละข้อ นะครับ15มีแล้วใช่ไหมเรามาดูแบบนี้15มีแล้วตัด15ออกไปเห็นไหมว่ามันตรงกันนะครับ18มีแล้วนะครับ18อยู่ไหน18มีแล้วตัดออกไป นะครับ ทีนี้มันก็จะเหลือแค่19 14แล้วก็16ใช่ไหมครับทีนี้เรามาดูว่าเวลาเราเติมเนี่ยเราจะเติมยังไงนะครับ นักเรียนรู้แล้วแหละว่ามันจะต้องมีจำนวน3จำนวนนี้แน่นอนถูกต้องไหมครับ แต่เราจะทำยังไงนะครับถ้าเกิดว่าเขาให้จำนวนแบบนี้มาเราจะเติมจำนวนไหนดีให้นักเรียนมาสังเกตที่สี่เหลี่ยมครับ ให้มาสังเกตที่รูปภาพเนาะยกตัวอย่างเป็นสี่เหลี่ยมข้างบนนี้นะครับ สี่เหลี่ยมเนี่ยถ้าเราสังเกตดูดีๆสีมันจะมีสีเข้มกับสีอ่อนเนาะเป็นสีฟ้าเข้มกับสีฟ้าอ่อนแต่จำนวนรวมเนี่ยมันได้เท่ากับ16แน่นอนนะครับเรามานับกันดีกว่าว่า จำนวนส่วนย่อยที่เขาแบ่งมาให้สีฟ้าเข้มเนี่ยได้เท่าไหร่นะครับเรามานับกัน1 2 3 4 5 6 7 8แสดงว่าส่วนย่อยนะครับจะต้องได้8 1ช่องแน่นอนนะครับเรามาดูซิว่าตรงนี้มีอันไหนได้เลข8หรือเปล่า อันนี้นะครับมีเลข8 1อันแล้วแล้วดูซิว่าอันเนี้ยนะครับมันจะมีเลข8อีกไหม1 2 3 4 5 6 7 8สรุปได้ว่านะครับสี่เหลี่ยมทั้งสองสี่เหลี่ยมคือสี่เหลี่ยมสีฟ้าเข้มและสีฟ้าอ่อนนะครับจำนวนรวมคือ16นะครับเมื่อแยกจำนวนย่อยมาแล้วนะครับเมื่อกี้เรานับจำนวนสุดท้ายของสี่เหลี่ยมที่เป็นสีฟ้าเข้มได้8นะครับสีฟ้าอ่อนก็ได้8เช่นเดียวกันนะครับดังนั้นนะครับมีข้อเดียวเห็นไหมที่เป็นแยกส่วนย่อยแล้วได้8กับ8นะครับดังนั้นตรงนี้เราเติมได้เลยไหม นะครับว่าจำนวนส่วนรวมได้เท่ากับเท่าไหร่ เติมได้เลยนะครับเพราะว่าเรานับตัวเลขรวมกันไปแล้วนะครับสี่เหลี่ยมรวมกันทั้งหมดทั้งสีฟ้าเข้มและสีฟ้าอ่อนได้เท่ากับ16นะครับนักเรียนเติมตัวเลขอะไรนะคุณครูขอคำตอบอีกทีหนึ่งนะครับ เก่งมากนะครับต้องเป็น16นะครับ โอเค ใส่เลข1กับเลข6ลงไป นะครับ ทีนี้มาดูข้อ2ครับที่เป็นช่องสีที่เป็นสามเหลี่ยมแบบสีเขียวแบบนี้เนาะ นะครับเรามาช่วยกันดูนะครับ เดี๋ยวครูโน้ตไว้ให้หน่อยละกันนะครับว่าในช่องสี่เหลี่ยมอันเนี้ยมันคือเท่าไหร่เรานับแบบนี้นะเอาสีฟ้าเข้มได้8สีฟ้าอ่อนก็ได้8นะครับ ทีนี้เรามานับนะครับช่องสามเหลี่ยมเนี่ยนะครับสีเขียวเข้มได้เท่าไหร่สีเขียวอ่อนได้เท่าไหร่ นะครับนับสีนักเรียน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับสีเขียวเข้มนะครับช่องสุดท้ายเนี่ยได้10ใช่ไหมครับแล้วสีฟ้าสีเขียวอ่อนล่ะได้เท่าไหร่นับ1 2 3 4นะครับได้เท่ากับ4นะครับก็เขียนเลข4ไว้ดังนั้นนะครับจำนวนรวมทั้งหมดได้เท่ากับ14ถูกต้องไหมครับเมื่อเราแยกจำนวนส่วนย่อยมานะครับในช่องวงกลมนะครับส่วนย่อยจะมีเลข10กับเลข4แน่นอนมาดูซินะครับว่าช่องไหนนี่ไงนะครับ เห็นไหมว่ามันแยกส่วนย่อยมาเป็น10กับ4จริงด้วยนะครับก็แยกตามสัญลักษณ์ตามที่เรานับได้นั่นแหละนะครับทีนี้จำนวนส่วนรวมก็จะได้เท่ากับ14เก่งมากครับ นะครับเหลืออะไรอีกเหลืออะไรอีกนะครับเหลืออีก1ข้อนะครับที่เราจะต้องเติมส่วนรวมเข้าไปนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับเป็นสีม่วงๆแบบนี้นะครับนับสิครับสีม่วงเข้มได้เท่าไหร่1 2 3 4 5 6 7นะครับอันนี้จำนวนเท่ากับ7ใช่ไหมนะครับก็ใส่เลข7ลงไปนะครับก็คือสีม่วงเข้มนะครับรูปสุดท้ายได้เท่ากับ7ทีนี้เริ่มสีม่วงอ่อนนับ1หมาย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะครับสีม่วงอ่อนนักเรียนได้เท่ากับ12ก็ใส่12ไว้นะครับ สรุปได้ว่านะครับข้อนี้คือเรานับรวมกันได้จำนวนส่วนรวมเท่ากับ19และแยกเป็นจำนวนส่วนย่อยได้7และ12ถูกต้องไหมตามจำนวนที่เรานับทีนี้เรามาดูนะครับว่าเราจะเติมในช่องไหนดีนะครับมีเลขตามที่เราเขียนไว้ไหมอ้าวบังเอิญมีนะครับในข้อนี้นักเรียนเลื่อนสายตามาดูที่ตรงนี้ครับเห็นไหมว่ามันมีเลข7กับเลข12ในจำนวนส่วนย่อยซึ่งมันตรงกับที่เรานับนะครับในช่องสี่เหลี่ยมที่เป็นสัญลักษณ์รูปภาพแบบนี้นะครับดังนั้นนะครับจำนวนส่วนรวมนะครับเราต้องใส่ตรงนี้ลงไปนะครับเพราะว่าจำนวนส่วนย่อยเขากำหนดมาให้เราแล้วนะครับดังนั้นส่วนรวมเราไม่ต้องนับใหม่เพราะเรานับไปตั้งแต่แรกแล้วถูกต้องไหมครับดังนั้นอันนี้นะครับใส่จำนวนส่วนรวมไปได้เท่ากับ19 เราใส่จำนวนที่เป็นส่วนรวมไปแล้วทีนี้เรามาดูจำนวนส่วนย่อยนะครับเหลือแค่2ข้อเหมือนกันนะครับรูปหัวใจนะครับอันนี้เรานับได้18ถูกต้องไหมดังนั้นนะครับมีข้อเดียวที่เป็นส่วนรวมเท่ากับ18คือข้างบนสุดเลยนะครับทีนี้เรามาแยกส่วนย่อยกันส่วนย่อยที่เขากำหนดมาให้นั่นคือ6เรามาดูซิว่าไหนมันคือ6กันแน่นะครับนับรูปหัวใจเลยนะครับ1 2 3 4 5 6เห็นไหมว่ามันตรงกันนะครับอันนี้ได้เท่ากับ6ใส่เลข6ในหัวใจเลขสุดท้ายในหัวใจรูปสุดท้ายไว้นะครับสัญลักษณ์ถัดไปที่เป็นรูปหัวใจแต่สีอ่อนลงคือสีส้มนะครับนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะครับเรานับรูปหัวใจสีส้มได้เท่ากับ12นะครับดังนั้นนะครับเราแยกส่วนย่อยได้แล้วซึ่งนะครับจำนวนส่วนรวมได้เท่ากับ18คือเรานับทั้งหมดถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าเรานับแบบส่วนย่อยนั่นคือแยกออกมานะครับระหว่างสีเข้มและสีอ่อนสีเข้มได้เท่ากับ6นะครับและสีอ่อนได้เท่ากับ12เราตอบได้หรือยังนะครับว่าตรงนี้เราจะต้องใส่เลขอะไรลงไปที่มันหายไปนะครับ18มีแล้วนะครับอยู่ในจำนวนส่วนรวมเนาะ6มีแล้วนะครับอยู่ในหัวใจสีเข้มและหัวใจสีอ่อนที่เรานับได้ตะกี้ได้เท่าไหร่นักเรียนได้เท่ากับ12นะครับนักเรียนก็เติมตัวเลข12ลงไปในจำนวนส่วนย่อย นะครับเดี๋ยวคุณครูจะสอนนักเรียนนะครับตรวจคำตอบอีกทีหนึ่งนะครับมาใส่ข้อสุดท้ายก่อนนะครับ อันนี้นะครับจำนวนส่วนรวมตรงกันแล้วเห็นไหมครับมันได้เท่ากับ15ทีนี้นะครับสีส้มอ่อนนับ1 2 3ขอโทษครับสีส้มเข้มเนาะสีส้มเข้ม1 2 3นะครับเห็นไหมว่ามันตรงกับตรงนี้นะครับจะกลับจำนวนส่วนย่อยก็ใส่เลข3ลงไปนะครับทีนี้มานับสีส้มอ่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะครับเรานับได้เท่ากับ12ก็เติมเลข12ลงไปนะครับเพื่อให้เราจำได้นะครับทีนี้มาตัดเลขออกกัน15คือจำนวนส่วนรวมนะครับที่เรานับทั้งหมด3ใส่ลงไปแล้วนะครับอยู่ในช่องส่วนย่อยนี้และจำนวนที่หายไปคือ12คือสีส้มอ่อนของสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะครับดังนั้นนักเรียนต้องเติมจำนวนส่วนย่อยลงไปในช่องวงกลมด้านบนแบบนี้นะครับทีนี้สิ่งที่นักเรียนจะต้องทำคือเขาต้องการจำนวนส่วนรวมกับรูปภาพที่มันตรงกันใช่ไหมให้นักเรียนสังเกตเฉพาะนะครับ ตัวเลขที่มันอยู่ในช่องส่วนรวมอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวคุณครูจะไฮไลท์ไว้ให้นะครับเพื่อนักเรียนจะได้ไม่งงเนาะขอเป็นสีชมพูแล้วกัน จำนวนส่วนรวมคุณครูบอกไปแล้วว่าจะต้องเป็นวงกลมตรงนี้นะครับที่มันมีขาแยกออกไปนะครับก็คือจำนวนตรงนี้ทีนี้นักเรียนต้องมาดูนะครับว่าจำนวนตรงนี้ที่คุณครูไฮไลท์ไว้ให้เนี่ยมันไปตรงกับจำนวนส่วนรวมตรงไหนหรือจำนวนที่เรานับได้ทั้งหมดเนี่ย ข้อไหนนะครับเช่นนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่น15นักเรียนเห็น15ตรงนี้ไหม เห็นไหมครับอันนี้คือจำนวนที่เรานับไว้ทั้งหมดใช่ไหมเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับนักเรียนคือจำนวนที่เรานับไว้ทั้งหมดเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่มันจะต้องตรงกัน เดี๋ยวคุณครูขอเปลี่ยนสีปากกาหน่อยเป็นสีชมพูนะครับ15ตรงกับ15เห็นไหมครับ15ส่วนรวมกับนับได้15ทั้งหมดมันตรงกันให้นักเรียนขีดเส้นให้มันตรงกันแบบนี้นะครับให้มันอยู่หน้าข้อนะครับแบบนี้ถูกต้อง16นักเรียนมาดูซิว่าเลข16ของจำนวนส่วนรวมกับรูปภาพตรงไหนตรงกันครูเจอแล้วนั่นคือตรงนี้เห็นไหมว่ามันตรงกันเห็นไหมครับให้นักเรียนขีดเส้นลงมาเลยนะครับใช้ไม้บรรทัดนะให้มันตรงกันนะ นะครับตรงกันแล้วเห็นไหมนะครับอันนี้ถูกต้อง ถัดไปนะครับข้อไหนได้จำนวนส่วนรวมเท่ากับ14และนับสัญลักษณ์รูปภาพได้เท่ากับ14มีไหม นะครับมีไหมนี่ไง14กับ14เห็นไหมครับสีเขียวสามเหลี่ยมนี้ให้นักเรียนลากเส้นนะครับตรงมาเลยแบบนี้นะครับจำนวนที่มันเหมือนกัน ถัดไปนะครับเลข19ครูเห็นแวบๆน่าจะอยู่ข้อสุดท้าย19นี้นะครับกับข้อนี้ นี่นะครับสีม่วงนี้ นะครับเห็นไหมว่ามันตรงกันนะครับกับเลข19 19นี้กับ19นี้นะครับนักเรียนก็ลากเส้นตรงมาเลยนะครับแบบนี้ ข้อสุดท้ายแล้วนะครับก็สามารถดูได้เลยนะครับเพราะมันเหลือข้อเดียว18กับ18เนาะ ก็โยงมาเลยแบบนี้18นี้กับ18นี้โอเคนะครับเรามาสรุปเรื่องความสัมพันธ์กันดีกว่านะครับ ส่วนรวมนะครับก็คือวงกลมที่มีขาแยกออกไปนะครับเรานับได้เท่าไหร่เอามาใส่ในวงกลมส่วนรวมเมื่อเราต้องการแยกนะครับเป็นวงกลมส่วนย่อยที่มีขาออกมา2ขาแบบนี้เรานับได้สีเข้มเท่าไหร่นะครับใส่ลงไปในวงกลมด้านบนนะครับสีอ่อนเท่าไหร่ใส่ลงไปในวงกลมด้านล่างนะครับไม่เสมอไปนะบางทีเขาอาจใส่ลงไปในวงกลมก็ด้านล่างก็ได้นะครับหรือนะครับใส่วงกลมด้านบนก็ได้นักเรียนมีหน้าที่แค่นับส่วนที่เหลือแล้วใส่ในวงกลมที่มันหายไปนะครับนักเรียนน่าจะเข้าใจในเรื่องของความสัมพันธ์ของส่วนย่อยและส่วนรวมมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดให้เรียบร้อยเนาะคลิปนี้ค่อนข้างที่จะยาวแล้วนะครับเขียนชื่อนามสกุลชั้นนะครับเลขที่นะครับและวันที่ให้เรียบร้อยสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับขอสิ้นสุดลงเพียงเท่านี้นะครับขอให้นักเรียนสนุกกับการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ครับสวัสดีครับ